เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกันหน่อยครับที่จังหวัดปัตตานีครับปีนี้ก็คึกคักไม่แพ้กันครับมีโอ้โหนักท่องเที่ยวฮะรวมไปถึงชาวไทยเชื้อสายจีนไปร่วมงานเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับจุดที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ครับคือบริเวณสะพานเดชานุชิตตำบลอานะบรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับก็มีการจัดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปีนี้ครับจัดขึ้นหลังเทศกาลตรุษจีนผ่านไป
ค่ะ
สิบห้า วันของทุกปีครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฮะเป็นประธานบรรยากาศภายในงานก็คึกคักเต็มไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมในพิธีนี้นะครับแต่ปีนี้นะครับเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับจึงได้อัญเชิญองค์พระออกจากศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเพียงสี่องค์ก่อนหน้านี้ก็มีการอัญเชิญหลายองค์นะฮะปีนี้เอาแค่สี่องค์คือนะสี่องค์ที่ว่านี้ก็คือองค์พระหมอครับสองก็คือองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวสามก็องค์พระเจ้าที่สาเออสี่ก็คือองค์เทพเจ้าไฉ่สิงเอียนะครับจากเดิมจะอัญเชิญพระออกจากศาลเจ้าทั้งหมด ยี่สิบห้า องค์ระหว่างทางครับขบวนแห่จะมีการเดินลุยประทัดไปนะครับชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งถนนทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเตรียมโต๊ะหมู่บูชานะฮะมานี่ฮะกราบไหว้ขอพรเทพเจ้าที่ผ่านไปตามชุมชนตามเส้นทางต่างๆนะครับเมื่อ
ค่ะ
อัญเชิญนะครับไปถึงบริเวณริมแม่น้ำปัตตานีครับ ขบวนแห่แบกเกี้ยวองค์พระลงน้ำนะฮะก็จะลงน้ำแบบนี้นะครับเพื่อข้ามไปอีกฝั่งนะฮะเป็นระยะทาง เจ็ดสิบ เมตรลุยแม่น้ำปัตตานีไปแบบนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
ปีนี้ลุยน้ำเพียงรอบเดียวครับเพื่อรำลึกถึงองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองจีนและเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อว่าเป็นการชำระล้างให้ร่างกายจิตใจบริสุทธิ์หลังจากลุยน้ำเสร็จครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือต้องลุยไฟอ่าลุยน้ำก็ไปลุยไฟต่อครับแต่ปีนี้งดจัดพิธีหามเกี้ยวใหญ่มหามงคลงดขบวนบุพชาติงดการแสดงเชิดมังกรทองและงดการแข่งขันเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็เป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดนะฮะสถานการณ์โควิดอย่างเคร่งครัดนะครับพี่มีโอกาสเคยไปนะสิบปีที่แล้วไปร่วมงานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็จะเนี่ยจุดประทัดแบบนี้สองแสนสามแสนดอก
อืม ค่ะ อืม
ก็โดนปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กเข้าตัวเหมือนกันนะฮะ
เหรอ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะ
ค่ะ
คนที่จะไปร่วมพิธีลุยไฟนะครับต้องถือศีลกินเจ
ค่ะ
ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรมด้วยนะฮะ
อา
ถึงจะสามารถไปร่วมพิธีงานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวได้นะฮะ
ค่ะ ก็มีการมีประเพณีตามความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ